สวัสดีครับทุกๆท่านพบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับ ในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องบอนสีที่มีชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์ได้สั่งมาจากคุณพระนินทร์เสือยง นี่คือ Facebook ของแม่ค้านะครับ ผมจะแปะไว้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับเราก็ไปดูต้นที่ผมได้เห็นใน ในเฟซเนาะที่คุณพนินทร์เสือยงเนี่ยให้โพสต์ลงขายนะครับ ดูไว้นะครับ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบว่าแกะกล่องออกมาแล้วจะตรงปกหรือเปล่าเนาะ อ่ะต่อไปเรามาดู พัสดุนะครับ กล่องพัสดุที่ได้สั่งมาเพิ่งมาวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้แกะใดๆทั้งสิ้น สภาพสมบูรณ์ เพื่อไม่เสียเวลามาแกะเลยนะครับ จะ นี่นะฮะ โหสวยอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแกะตัวนี้ออกมาอีกทีนึงครับเลย นี่ ถือว่าต้นโตแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกใบเหลืองๆพวกนี้เราผมก็จะไปเด็ดออกนะครับไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าน้อง ผ่านการขนส่งมาก็จะสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คนที่สั่งบอนสีผ่าน Facebook นะสั่งทางออนไลน์เราต้อง ยอมรับในจุดนี้ด้วยนะครับว่าสภาพน้องที่เห็นในเฟซอาจจะไม่ตรงเนาะ อ่าแต่ว่าพอเราเอามาเลี้ยงเดี๋ยวน้องก็จะสวยเหมือนเดิมเดี๋ยวผมก็จะให้เปรียบเทียบภาพอ่าภาพที่โพสต์ในเฟซกับภาพที่ แกะออกมาเมื่อกี้นี้เป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ก็ถือว่าน้องยังสดชื่นดีอยู่นะครับ เดี๋ยวสองใบนี้ผมจะไปเอาออกอขอย้ำอีกครั้งนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าระบบรากน้องเขาดีแล้ว ยังไงน้องก็ไม่ตายนะครับ ปล่อยให้เหลือแค่ สามใบนี้พอนะครับเราจะให้เหลือแค่สามใบนี้พอแล้วก็จะไปเปลี่ยนดิน คาดว่าน่าจะเปลี่ยนกระถางได้แล้วมั้งเพราะว่าต้นโตพอสมควรนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ผมแค่แกะให้ดูเฉยๆเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาพัฒนาการน้องมาให้ดูเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ